Fullmetal Alchemist Mobile หรือที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อแขนกลคนแปรธาตุในรูปแบบฉบับเกมมือถือ เปิดลงทะเบียนล่วงหน้าบนสโตร์ญี่ปุ่นแล้ว เกมมือถือแนว Tactical SRPG จากการ์ตูนดังการันตีความมันโดย Square Enix Fullmetal Alchemist Mobile จะพาทุกคนได้สำรวจเรื่องราวอีกครั้งในแบบต้นฉบับ จากการ์ตูนยอดฮิตอย่าง Fullmetal Alchemist พร้อมรับชมฉากประทับใจในรูปแบบกราฟิกสามมิติสวยงาม และการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นกับตัวละครมากมายกว่า สี่สิบ ตัวละคร ผสมผสานความสามารถของพวกเขาเหล่านี้ให้ทรงพลังมากยิ่งขึ้น และเนื้อหาเสริมที่น่าสนใจ เจาะลึกเรื่องราวของตัวละครภายในเกม พบเจอกับเนื้อหาที่แปลกใหม่ การเล่นเกมที่ท้าทายขึ้นด้วยกฎพิเศษต่างๆ อีกมากมายภายในเกม สำหรับใครที่เป็นสาวกของแขนกลคนแปรธาตุ เรามาลุ้นไปพร้อมกันครับว่าเกมนี้จะมีการเข้าไทยหรือเปล่า หากมีการเข้าไทยหรือว่าอัปเดตอะไรเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ทาง Thisisgame Thailand ครับ